สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันนริสาเนยเขียวนะคะ ก็ยังตอบข้อโจทย์กฎหมายนะคะ วันนี้เป็นอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงค่ะโฆษกสภาทนายความมาแทนอาจารย์ประเมศอินทรชุมนุมนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สมบัติ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์มาสองวันซ้อนเลยนะอาทิตย์นี้
วัน อ่าเว้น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 สลับนิดหนึ่งเว้นวันพุธ
เออเว้นวัน เว้นวันพุธอย่างเดียว
ครับ
นะคะ อาจารย์มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะวันพฤหัสวันนี้ทำให้มีเหตุแตกตื่นกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
ตกลงพฤหัส
<laughs> นะคะ
ว่าว่าถ้ามาแล้วมีเหตุมีเหตุเอ่อรุนแรงแบบนี้ก็ก็คงไม่มาดีกว่า
ค่ะ นะเมื่อกี้สถานีเราก็ตัดเขาเรียกว่ารายงานสดตลอดเวลาเลยเรื่องของโฮปเวลที่ว่าตรงคานเหล็กอะค่ะถล่มนะคะ
ครับ อ่า
ตรงบริเวณแถวสถานีรถไฟบางเขนกับวัดเสมียนนารี
มิหน้าเมื่อเช้านี่รถติดกันอุตลุดหมดเห็นบอกว่ารถแถววิภาวดีรังสิตจะเข้าในคู่ขนานไปแถววัดเสมียนนี่ไปกันไม่ได้เลย
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม คนคงแตกตื่นนะคะ
มันมันหล่นลงมาเมื่อไหร่
ลงมาประมาณช่วงเช้าค่ะมันแปดเก้าโมงนะคะ
ตอนเช้าเลยโอ้กำลังจะเดินทางมาทำงานกัน
ใช่เป็นช่วงเวลากำลังรถติดเลย
อืม ใช่
นะคะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานนะ เวลาเราขับรถจะไปแถวนครนายกปทุมธานีเองเป็นอนุสรณ์สถานนะคะ
ครับ <laughs>
เราจะเห็นด้านซ้ายเป็นโฮปเวลอยู่
เขาเขาบอก สิ่งมหัศจรรย์ของประเทศไทยใช่ไหมเออเป็นเหมือนสโตนเฮนจ์
ใช่นะคะคือ <laughs> คง
ของเมืองไทย
คงจะประมาณนั้นนะคะอาจารย์
เออแต่มีมากกว่ายาวเป็นแถวเหนือเหนือไอ้ทางรถไฟที่จะวิ่งเข้ามาในเขต
เยอะด้วยนะ ค่ะ อืม
ชั้นในของกรุงเทพเนี่ยมาจนเพชรบุรีตัดใหม่อะไรอุตลุดไปหมด
ใช่นะคะเวลา เมื่อก่อนสนามบินบ้านเราอยู่แถวดอนเมือง เวลาฝรั่งลงมาจากสนามบินก็จะถามว่าอันนี้เป็นอะไรของยูเนี่ยเป็นอะไรวอชนะคะใช่เป็นอนุสรณ์สถานหรือเปล่า
ครับ อืม อ่า
จริง ๆไม่ใช่นะ
ใช่
<laughs> จริง ๆ ไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วมันเขาเรียกว่าเป็นอนุสรณ์สถานเกี่ยวกับเรื่องของการโกงกินเรื่องของการทุจริตในประเทศไทยหรือเปล่า
<laughs> ครับ จะไปว่าเขาอย่างนั้น
<laughs>
คือจริงๆจริงๆโกงกินหรือไม่อันนี้อันนี้คงไม่ทราบไม่มีข้อมูลต้องเป็นเรื่องที่ทางภาครัฐจะต้องไปตรวจสอบกันเองนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาระหว่างทางตัวเอกชนกับรัฐตอนนี้แน่นอนมันปรากฏว่ามีข้อมูลว่าเขาพิพาทกันอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้พิพาทใครเนี่ยใครใครพิพาทใคร
ค่ะ อืม
มีข้อมูลที่เขาเล่ากันไปเมื่อสักครู่ไหม
ใช่ ก็มีข้อมูลประมาณว่าทางรฟทการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะอาจารย์แล้วก็กระทรวงคมนาคมเองนะคะ
ครับ
ที่ได้มีโครงการริเริ่มนี่แหละที่จะทำที่จะทำเหมือนรถไฟฟ้านะคะ
ก็ อ่า ครับ
ตรงแถววิภาวดีรังสิต
เราเราล็อกไว้ก่อนนะ
อืม
ล็อกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้จะมีการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คือรฟทนะครับ
ค่ะ ค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องอืม
หน่วยงานบังคับบัญชาที่สูงกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คือกระทรวงคมนาคม
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นกระทรวงคมนาคมกับรฟทจะเป็นจะเป็นบุคคล
ค่ ค่ะ
ที่สมมุติตามกฎหมายเรียกว่าเป็นนิติบุคคลที่
อืม
จะต้องเข้ามาดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่เดี๋ยวดูข้อเท็จจริงต่อ
ค่ะ อืม
นี่ในส่วนของเอกชนนี่จะเป็นเป็นใคร
ใช่ประประมาณว่าไปทั้งสองส่วนนี้กระทรวงคมนาคมกับทางรฟมเองนะคะรฟทเอง
ครับ ครับ
ไปจ้างบริษัทโฮปเวลจะมาสร้างนี่แหละไอ้รถไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อตกลงตกลงโฮปเวลเนี่ยเอ่อไม่ใช่ชื่อเส้นทางนะฮะ
อืม ค่ะ อ่า ไม่ใช่เป็นบริษัทโฮปเวล
แต่เป็นเรื่องชื่อบริษัทโฮปเวลแหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยเข้าใจกันมาตลอดว่าไอ้ตอม่อพวกนี้คือโฮปเวลโฮปเวลก็คือชื่อโครงการแต่จริงแล้วไม่ใช่
ไปจ้างมา อืม ใช่ จริงๆไม่ใช่ค่ะ
กลายเป็นชื่อบริษัทบริษัทที่เข้ามาประมูลรับงานที่จะ
บริษัท ใช่ที่ ใช่
สร้างทางรถไฟ
ค่ะ
ที่เราเห็นกันเป็นอนุสาวรีย์นี่ก็คือยกระดับขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
กดทุก ทุกคนใช่ ทุกคนคิดไงว่าโฮปเวลจริงๆเป็นโครงการจริงๆไม่ใช่นะคะ
อ่าอ่า
เป็นบริษัทหนึ่งบริษัท
เพราะฉะนั้น ไอ้ตอม่อที่ตั้ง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 ที่เราบอกสโตนเฮนจ์เป็นเสาขึ้นมาเนี่ยอันนั้นเป็นฐานเขา
อืม ค่ะ อืม ค่ะเป็นฐานของเขา
ที่จะจะจะรับไอ้ตัว คานเหมือนถนนทางด่วนใช่ไหมฮะที่เอาไปวางบนคานแล้วก็ต่อเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนไป
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ได้บางส่วนบางส่วนก็ยังยังมีแต่ตอตั้งไว้เฉยๆ
ใช่ มีตอเป็นตอหม้อไว้
นะครับ แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเป็น
นะคะ
Airport Link ไปบางส่วนใช่ไหมครับส่วนนั้นก็เอาไปใช้ประโยชน์ไอ้ส่วนที่ไม่ใช้ประโยชน์ก็จะอยู่แถวนี้แหละดอนเมือง
อืมค่ะใช่ค่ะ
วัดเสมียน
วัดเสมียนไปหลักสี่เลยไปวิภาวดีใช่ค่ะ
วิภาวดีหลักสี่ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ๋อนี่ภาพนี่ชัดเลย
ใช่นะคะ ภาพชัดมากนะคะ ก็เขาบอกว่าทางเชื่อมขนาดใหญ่ค่ะอาจารย์โครงการรถไฟโฮฟเวลเนี่ยที่ที่ทิ้งร้างมาเป็นสิบปีแล้ว
อืม ครับ
เกิดพังถล่มทับรางรถไฟที่ตั้งอยู่ด้านล่างค่ะ
อืม ครับ
แต่เขาบอกว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดการ เสกเหล็กอะเสกเหล็กอะค่ะเป็นเกิดการผุเพราะว่ามันมีการตั้งเป็นอนุสรณ์สถานมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ครับ อ่าละตรงตรงตรงนี้ตรงนี้มีปัญหาแน่นอนเลยว่า
อืม ค่ะ
ไอ้เสาที่ตั้งอยู่เนี่ยตอนนี้เป็นของใคร
ค่ะ
แล้วตัวโครงการที่ยังทิ้งร้างอยู่แบบนี้นี่เป็นของใครนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีประเด็นปัญหาข้อกฎหมายขึ้นเลยว่าตกลงแล้วจริงๆไอ้ตัวซาก
อืม ค่ะ
ที่ทิ้งไว้เป็นอนุสาวรีย์ที่คุณนริสาพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นว่า
ค่ะ
มันมีอยู่จริงแล้ว
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ใครผิดสัญญากับใคร
อืม
ใครบอกเลิกสัญญากับใคร
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนรับผิดชอบในตัวซากที่เหลือทั้งหมดอันนี้ต้องมาดูในในข้อเท็จจริงในคดีซึ่งซึ่งอาจจะเจาะไม่ลึกถึงตรงนั้นนะครับแต่แต่ภาพตรงนี้
อืม ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
ให้ดูเป็นจุดเป็นจุดไปว่า
อืม
ถ้าโครงการนี้ก่อสร้างขึ้นโดยมีการประมูลงานไปจากการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งสังกัดกระทรวงคมนาคมอันนี้เป็นบุคคลที่ที่เป็นคู่สัญญาฝ่ายฝ่ายที่ไปจัดจ้างนะครับเจ้าของโครงการในส่วนของโฮปเวลที่มารับจ้างเนี่ยก็จะเป็นผู้รับจ้างและดำเนินการไปทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อส่งมอบพื้นที่กันเข้าไปทำการก่อสร้างนะครับไอ้สิ่งที่ก่อสร้างทั้งหมดเข้ามาต้องมาดูในสัญญานะครับสัญญาจะบอกว่าก่อสร้างทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
ให้ใครเป็นเจ้าของ
อืม
แล้วคนนี้บริหารจัดการดูแลไป
อื
ถ้าดำเนินโครงการเสร็จไอ้คนที่เป็นเจ้าของเป็นบริหารจัดการดูแลคนเนี้ยมีหน้าที่ต้อง
ม ค่ะ รับผิดชอบหรือเปล่าอืม
รับผิดชอบในการบริหารโครงการทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ถนนถ้าเราเปรียบเทียบกับทางด่วนเห็นไหมฮะก็จะมี ทางด่วนแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ที่ดูแลและจะต้องดูผุกร่อนเมื่อไหร่ต้องส่งคนไปซ่อมมีวิศวกรคอยเดินตรวจเขาเดินตรวจลอดใต้ทางด่วนเลยนะครับ
อืม ค่ะ ต้องคอยซ่อมแซมตลอดอืมอืม
ดูตลอดว่ามีจุดผุกร่อนที่ไหนทีนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยปรากฏว่าเมื่อโครงการเดินไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจว่าขณะนี้มีการบอกเลิกสัญญาไปแล้ว
ยัง ใช่บอกเลิกสัญญา
และเมื่อบอกเลิกสัญญาไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าไอ้ตอม่อบางส่วนเนี่ยเอาไปทำเป็น
ค่ะ
โครงการ Airport Link ไป
Airport Link ด้วยอืม
ก็แปลว่าตอนนี้ทางภาครัฐไปยึดคืนเข้ามาได้แล้วหรือเปล่า
อืม
พอยึดคืนทั้งหมดบอกเลิกสัญญายึดคืนแล้ว
ค่ะ
ทางโฮปเวลไม่มีสิทธิ์เข้ามาในพื้นที่ทำตัวนี้ไม่ได้
อืม ค่ะ
ประเด็นต่อมาก็คือว่าถ้าถ้าเราอ้างว่าโฮปเวลผิดสัญญาเราก็ไปเรียกค่าเสียหายจากโฮปเวลในกรณีที่ไม่ทำโครงการให้แล้วเสร็จและเกิดความเสียหายเนี่ยจ่ายไปทั้งหมดกลายเป็นสโตนเฮนจ์อย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้อะไรไม่ได้นะครับ โฮปเวลก็ต้องต้องชดใช้ค่าเสียหายแต่ในทำนองเดียวกันทางตรงกันข้ามเลยนะครับโฮปเวลก็บอกว่า
อืม ค่ะ
ทางราชการต่างหากที่ผิดสัญญา
อืม
โครงการมันไปไม่ได้มีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้คุณผิดสัญญาเพราะนั้นเพราะนั้นทางทางโฮปเวลก็ฟ้องเรียกค่าเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเขาพิพาทกันในชั้นอนุญาโตตุลาการใช่ไหมครับ
ใช่อนุญาโตตุลาการแล้วนะคะก็ปรากฏว่าเห็นที่มีข่าวออกมาก็คือคณะอนุญาโตตุลาการ
ครับ ครับ
เรียกให้ทางกระทรวงคมนาคมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
อืม
คืนเงินให้บริษัทโฮปเวล
โอ้นี่
ในฐานะที่ว่าไม่สามารถดำเนินกิจการได้แล้วก็ทางรัฐบาลของเราเองนี่แหละที่ยกเลิกสัมปทานของเขา
ครับ ครับ
นะคะเป็นเงินถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านเลยทีเดียวอาจารย์
โอ้โหนี่เรียกร้องกันแล้วก็ไปให้อนุญาโตตุลาการเป็นคนชี้ขาด
อืม ใช่ค่ะ
อนุญาโตตุลาการนี่ก็คือคือยังไม่ถึงกับศาลนะครับแต่เป็นเรื่องของคนกลางที่คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าถ้าเกิดข้อพิพาทขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้เข้ากระบวนการนี้ก่อน ไม่ต้องไปฟ้องร้องกันเพราะการที่ไปฟ้องร้องกันต้องเข้าสู่กระบวนพิจารณาในชั้นศาลอาจจะสืบพยานยืดยาวกันจนเกินไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยให้อนุญาโตตุลาการลงมาเป็นคนพิจารณา
มาไกล่เกลี่ยเหรอคะ
ไม่ไกล่เกลี่ยครับ
อืมเป็นคำสั่งได้เลยหรือเปล่าคะ
อนุญาโตตุลาการนี้เป็นเป็นคนกลางวิธีการของอนุญาโตตุลาการนี้จะแตกต่างจากศาลนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อนุญาโตตุลาการสมมติว่าคุณเนริสากับผมผมมีข้อพิพาทกันว่าผิดสัญญากันและตกลงว่าให้แค่ขึ้นอนุญาโตตุลาการก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะเป็นกระบวนการไปยื่นคำร้องใครที่คิดว่าตัวเสียหายจะไปร้องอนุญาโตตุลาการก็ไปยื่นเรื่องกับอนุญาโตตุลาการ
อืม ค่ะ ค่ะ
อนุญาโตตุลาการก็จะส่งสำเนามาให้มาให้ฝ่ายตรงข้าม
อืม ค่ะ
แล้วก็นัดแนะกันว่ารับเรื่องแล้วจะพิจารณาให้ต่างคนต่างเลือกอนุญาโตตุลาการของตัวเองคนคนละหนึ่งคน
อืม ก็แล้วอืมอืม
คนละคนนะครับ
ค่ะ
พอเลือกได้คนละคนเสร็จแล้วอนุญาโตตุลาการทั้งสองคนเนี่ยคือคนละฝ่ายกันเนี่ยกลับมาประชุมกันแล้วเลือกคนกลาง
ค่ะ อืม
พอเลือกคนกลางขึ้นมาจะมีอนุญาโตตุลาการที่ที่เป็นเป็นคนกลางรวมเป็นสามคน
อืม ค่ะ
คณะอนุญาโตตุลาการก็จะเป็นคนพิจารณาเรื่องนี้ทั้งหมดก็จะเชิญฝ่ายคุณเนริสามาเล่าให้ฟังเชิญผมมาเล่าให้ฟังหาพยานหลักฐานทั้งหมด
ค่ะ อืม แต่ละฝ่ายมา ฝ่ายอาจารย์มาด้วยอืม ค่ะ
แล้วอนุญาโตตุลาการก็จะประชุมชี้ขาดออก
อืม
เมื่อชี้ขาดออกมาแล้วแปลว่าแปลว่าจบกระบวนการอนุญาโตตุลาการ
ค่ะ อืม
บังคับได้เลยหรือเปล่าถ้ายอมมันก็บังคับกันได้
ค่ะ แล้วถ้าไม่ยอมล่ะคะ
ถ้าไม่ยอมไม่ยอม
อืม
ถ้าเริ่มจากคุณอนิสาเอาเรื่องเข้าไปอนุญาโตตุลาการคุณอนิสาก็มาฟ้องศาลอีกทีครับ
ค่ะ อืมสามารถมีฟ้องศาลได้
เอาคำชี้ขาดอนุญาโตตุลาการเนี่ยฟ้องศาลแล้วขอบังคับตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ
ค่ะ อืม
ฝ่ายฝ่ายคนถูกร้องก็จะมีสิทธิ์สู้คดีได้ในชั้นศาลด้วยการอ้างว่า
ค่ะ
กระบวนการไม่ชอบนะครับคำชี้ขาดไม่ชอบโดยกฎหมายมีกระบวนการที่ผิดปกติก็คือเรียกว่าอ้างเหตุที่มันไม่ชอบโดยกฎหมายจะมายกเลิกยกเลิกคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าไม่มีเหตุพวกนี้จะยกเลิกยาก ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะยกเลิกไหมคำตอบก็คือ
อืม
แต่มีเรื่องนึงที่เป็นข่าวฮือฮาก็คือค่าโง่ทางด่วน
ค่ะ ใช่นะคะ ทุกคนพูดหมดเลยพอ